รวยอย่าดื้อล่ะ อย่าดื้อนะคะ มารวย แม่ต้องไปทำงาน เดี๋ยวตอนบ่ายๆแม่กลับมานะครับ เด็กๆ การ์ดอยู่ไหนพี่การ์ดแม่ไปทำงานแล้วนะถุงทอง นี่พี่เปาดูแลน้องนะถุงเงิน พี่โมกิ มารวยเล่นเหนื่อยแล้ว แม่ทำงานแล้วนะลูก หลบแม่ค่ะ แม่เปิดประตูลูก พี่เปาชอบแอบอยากออกห้องกับแม่ หลบลูกหลบไปเล่นกันตรงนู้นไป ดูพี่น้องเขาเล่นกัน ไปพี่เปาพี่เปาถอยออกไปโน่นไปลูกไป ดูแลน้องนะ เดี๋ยวตอนบ่ายแม่มานะครับ อืม น้ำหวานรอกินข้าว น้ำหวานรอกินข้าวเหรอลูก โล่ง วันนี้รถโล่งค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปกินกาแฟกับข้าว แล้วก็ไปกินข้าวก่อนนะคะ ก่อนไปทำงาน ไปกันจ้า เดินไปเรื่อยๆ กาแฟเราได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปสั่งข้าวราดแกงค่ะทุกคน
ว่าไงเหรอพี่
เราจะไปหาที่นั่งกันจ้ะทุกคน มาเลย นั่งกินข้าวแบบชิลๆไปเลย ได้ที่นั่งแล้ว กินกาแฟกัน มากินข้าวด้วยกันค่ะทุกคน ตรงนี้เราเคยพาน้องตะวันมานั่งกินทุกครั้ง กินข้าวเสร็จเราก็จะไปทำงานค่ะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาต กินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวก็กินข้าวเสร็จแล้วก็จะไปทำงานค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ ช่วยสนับสนุนด้วยนะคะ บ๊ายบาย